สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับเรานะคะกับรายการ Critical Review 3G ค่ะ
Critical Review Yes sir วู
สวัส้ดีค่ะดีเจจากคะ
ครับผม สวัสดีครับ
ปกติ มันจะมีอีกคนนึงไม่ใช่เหรอที่เป็นแบบเซียนกูรูทางด้านนี้เลยอ่ะ
ใช่ใช่ ปกติเนี่ยจะมีเซียนสองคนในรายการ
ที่เขาบอกหน้าตา
วันนี้มีน้องนัชชามาทำหน้าที่ใหม่ด้วย แทนน้องเสเมิร์ฟแทนน้องยูกิดูดีมากเลย
แน่นอนอยู่แล้วแหละพี่เธอ
ถ้าเกิดน้องนัชชาเนี่ยนะถามหาเซียนอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ว่าเขาไปไหน
เขาบอก คนนี้หน้าตาดีด้วย
หน้าตาดีใช่ป่ะ
เก่งด้วย
เก่งด้วยเหรอ
เป็นคนดีเทพบุตรมาเลย
เหรอ แล้วเขาไปไหน
นั่นน่ะสิ
นี่ไง
ได้ข่าวว่าเด็กใหม่มา โรคจิต
เสียครับทำอย่างนี้ทำไมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พูดสะเพาะเลยแต่กระโดดยันเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โห
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเอาอะไรน่ากงน่าเกลียดโอ้เซียน
ที่
ไม่ไงก็น้องเขาอุตส่าห์เพิ่งมารายการเราเราก็ต้องรับน้องกันหน่อย
น่าทำอะไรอ่ะ ประเดิมเหรอ
อ๋อ
เอาไม่ใช่เหรอแล้วเสียงมาใช่เลยนะ
น่ากลัวมากเลยอ่ะนะ
อันนี้คือความเป็นปกติของเซียนอยู่
โอเค
อ๋อความปกติไม่ได้คิวไม่ได้
แล้วนะฮะ
เดี๋ยว
ซ้อมอะไรมาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ซ้อมเลยนี่เป็นธรรมชาติของเซียนเลยนะแบบนี้นะ
ไม่ฉันบางครั้งก็แบบบอกให้มันดูดีบ้างฉันนี่ก็เดี๋ยวเด็กๆก็จะมองว่าฉันเป็นไอ้แก่โรคจิตไปแล้วอันนี้
นะ เอาก็เป็นนะ
โอ้แต่ข่าวมาก่อนว่าเป็นอย่างนั้นนะข่าว
จบเลยคือจบเลย
เป็นอย่างนั้นเต็มๆเลยนะฮะ
นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะเรามีแบบว่าของดีๆแกดเจิตเจ๋งๆนะคะจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยว
ครับ ใช่ครับ
ครับ
ไปพบกันช่วงหน้าค่ะ
จ้า
เย้ เงา
กลับมาพบกับพวกเราแล้วนะคะและในช่วงแรกแบบนี้ค่ะเราก็มีนะคะแกดเจิตดีๆค่ะนะคะนั่นก็คือ
จ้ะ
HTC Butterfly นะคะตัวนี้ฮอตฮิตมากเลยแต่ว่านะคะจากฟังก์ชันเนี่ยจะน่าใช้น่าเล่นขนาดไหนเดี๋ยวไปชม
ครับ
VTR กันเลยค่ะ
จัดไปครับ
สมาร์ทโฟนตัวนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเป็นสมาร์ทโฟนในฝันของใครๆหลายคนเลยเหรอครับ กับเจ้า HTC Butterfly เพราะว่าทุกอย่างที่มีอยู่ในเจ้าผีเสื้อแสนสวยเครื่องนี้นะครับ เรียกได้ว่าสุดเทพเมพขิงขิง เป็นสุดๆทุกอย่างเลยจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นจอความละเอียดขนาด Full HD CPU Quad Core 1.5 GHz และ RAM ขนาด 2 GB เร็วแล้วก็แรงกว่าคอมที่บ้านผมซะอีก <laughs> แม่ส่วนทางด้านกล้องนะครับก็มีความละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซล แถมยังถ่ายวิดีโอเป็น Full HD ได้ ระบบเสียงก็ใช้ของ Beat Audio รับประกันคุณภาพเรื่องความเฟี้ยวอยู่แล้วครับ <laughs> แม่จากที่พูดถึงสเปคมาทั้งหมดนะครับก็ต้องขอบอกว่าเจ้ามือถือตัวแรงตัวนี้มาเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยจริงๆครับแถมราคานะครับก็อยู่ในเรท 20,000 นิดๆซึ่งก็นับว่าไม่แพงเลยนะครับกับสิ่งที่คุณจะได้และใครนะครับที่อยากได้มือถือเร็วแรงถึงใจนะครับสุดเทพไม่พิงคิงแบบนี้ลองเจ้าผีเสื้อแสนสวยตัวนี้สักตัวรับรองคุณจะติดใจแน่นอนครับ
เป็นไงล่ะ น่าใช้ไหมล่ะนะคะอ้าว
เจ๋ง
แล้วโทรศัพท์อยู่ไหนอะที่พี่จักรเปล่า
ไอตอนแรกอยู่ตรงนี้นะหายไปไหน แล้ว
HTC Butterfly อยู่ไหนคะเนี่ย
เสียงอยู่เสียงเปล่า
อยู่ไหนคะ
แน่นอนครับว่า
จริงไปหรือเปล่าเนี่ย
มือถือระดับนี้จะต้องอยู่กับท่านผู้นำอย่างผม
โอ้ย
ใครนะ
โอ้ย เสียงครับ
เขาเรียกมาเลยที
ครับ
เล่นอะไรครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมขายครับ
เดียว
<laughs> อย่าเพิ่งดิใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนแหม
ไปเล่นโน่นเลยครับไปเล่นโน่นเลยครับครับผม
เออ
ว่าบางทีมันก็มีบ้างนะครับอยู่นี่เองนี่
เออนะ อ่าหุยดูดีอะสวยงามบางมากใช่อ๋อ
HTC ครับ Butterfly นะครับ ใช่แล้วนะครับผมจะเอาไปใช่ไหมนะจ๊ะ
ใช่อยากได้อ่ะอุ้ยน่าใช้มากเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ลำโพง
<laughs> อย่าได้อย่าได้อย่าได้เข้ามาใกล้ๆพี่สิ
พี่จักรแลกที่กันไหมคะพี่
อีกทีไหมครับเสียงไปครับตรงเลย
ฮะอะไรเฮ้ยโอเครู้แล้วอะไรจ้าไปจ้า
มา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 ว้าว เฮ้ย
โ
ฟินฟิน
อ้ยเซียน
ได้ใจมาก
เรื่องอะไรมาก
ได้ใจสุดๆ
เอาไปต่อ
ตั้งแต่ทำหัวสีมารู้สึกว่าความร้อนแรงจะแรงขึ้นนะฮะ
โรคจิตดีกว่าเรียกว่าโรคจิตเลยดีกว่าเฮ้ย
เออหรือว่าความเป็นตัวตนความเป็นตัวตนหรือเปล่า
ฮะ
ยังไงรีวิวเถอะ
เอามารีวิวดีกว่ามา
เออ อยาก
ครับผม
รีวิวดีกว่า
เห็นแล้วว่ามันยังไงบ้างมันยังไงบ้างอ่ะ
โอ้โห ตัวนี้นะฮะต้องบอกเลย HTC Butterfly เนี่ย
น่าใช้มากเบามาก อ่า
ตัวล่าสุดนะฮะ HTC เขา
ครับผม
แล้วเป็นสเปครุ่นที่แบบแรงมากแรงถึงใจ
อืม
เย่
2S 3G Plus เลยครับ
นั่น
โอ้โห
นี่ท
แน่นั่นแน่
ีนี้ สเปคต้องบอกว่าเฮ้ยดีมากจัดมา
อ่ะ
ฮะ
เต็มมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น CPU Quad Core 1.5 GHz นะฮะ
ว้าว
เยี่ย
กล้อง 8 ล้านนะครับกล้องหลังกล้องหน้า 2.1 ล้านนะฮะ
อ่า
ครับ
ถ่ายวิดีโอเป็น Full HD ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
อือ
ไอ้ยะ
โอ้สิ
หือชัดชัด
ชัดมากชัด
เอ้ย
อืม
มากนะฮะแต่ว่าจุดเด่นของตัวนี้ต้องบอกนิดนึงคือเรื่องของดีไซน์ครับ
ครับ ยังไง ครับ
ค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องดีไซน์เลยแล้วกันตัวนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยวางจำหน่ายในญี่ปุ่นก่อนประเทศเดียว
ค่ะ อ๋ออืมอืม
อืม
แล้วถึงจะค่อยๆวางจำหน่ายประเทศอื่นๆซึ่งมีแค่บางประเทศเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
ตอนนี้มาถึงประเทศไทย
ผม
อ๋อ
แล้ว
ไฮโซ
นะฮะ
อ๋อ
สำหรับรุ่นนี้นะฮะ
อ่ะ อ่า
แล้วก็เรื่องรูปลักษณ์นี่เหมือนกันเลยจุดเด่น
อ่าเหมือนกันเลยนะ
ความบางของมันครับ
อ่า
ครับ
บางเท่านี้
ดูความบางของมันนะฮะ
บางมากอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
บางมาก
แล้ว
ปราณีตมากวัสดุดีด้วยแ
อืม
ใช่
ข็งแรงคงทนนะฮะ
อืม
ถูก
อันนี้ดีไซน์นะแล้ว
ใช่
ใช้เรื่องดีไซน์
เรื่องของฟังก์ชันการใช้อะค่ะพี่จ๋า
เรื่องของฟังก์ชันการใช้เนี่ยนะฮะเดี๋ยว
ค่ะ
ฮะ
พูดถึงขอให้คะแนนดีไซน์ก่อนแล้วกัน
อ่า
เอามา
ดีไซน์ของ HTC นะฮะ Butterfly ตัวนี้นะครับผม
ค่ะ
อืม
ขอให้ 9G point ครับ
โอ้โหยะ
9G point เยอะ
เฮ้ยมันเยอะ
นี่ไม่ได้
มาก
มันดี
นี่ออกมาทาง
เยอะมาก
แบบว่าชัดเจนมากเลยนะ
ฮะ
อ่า
แต่สวยงามมากราคาสวยโอเค
ผมชัดเจนฮะเรื่องของดีไซน์นะฮะ
ครับ
อ่า
ส่วนเรื่องของสเปคฮะ
น่ะ
ค่ะ
เหมือนแบบเหมือนเดิม
อ่า
ๆ ก็มันแรงสุดอยู่แล้วไง
อ่า
มันไม่รู้จะให้แรงกว่านี้ยังไงแล้วอะ
อ๋อ เออ top แล้ว
ครับ
top แล้ว
แค่นี้ก็เล่นเกมแรงๆหัวลื่นหัวแตกแล้วอะ
เออ
ครับผม
จะเอาอะไรอีก
ครับผม
เร็วนะเร็วนะเออ
เร็วมาก
อ่า
ฮะ
แล้วก็แรมให้มา2 กิกะไบต์
โอ้โห
อ่า
แล้วก็เมมภายใน 16 เพิ่ม micro SD ได้ถึง 32 กิกะไบต์
อืม อ่ะ โอ้โห
ไอ้ยา
เอาสิครับเอากับเขาสิครับ
ครบอ่ะ
ครับ
เออ
เยอะมากนะฮะดังนั้นช่องต่ออะไรเนี่ยก็จัดเก็บมาดีด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงฮะ Sound System Beat Audio เหมือน
อ่ะ
เย
เดิมเจ้าประ
ว้
่
จำของ HTC อยู่แล้วนะฮะ
าว
ครับผม
มั่นใจได้
ใช่เรื่องของสเปคไม่ต้องพูดถึงฮะ
อ่ะ
ฮะ
แรงแบบเดิมๆ แบบนี้เอาไปเลย 8G point ครับ
8 G point
8G point เยอะมากๆเลยสุดท้ายและความน่าใช้ล่ะคะพี่จ๋าคะ
ใช่ ความน่าใช้ต้องบอกว่าใครที่อยากหามือถือ
อ่า
ระดับสูง
อ่า
ครับ
นะฮะ HTC Butterfly ตัวนี้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประสิทธิภาพ เรื่องของดีไซน์ เรื่องของการใช้งานนะฮะ ตัวนี้ตัวระบบภายในเนี่ยเป็น Android นะครับ
ครับ
ว้าว
แล้วก็ตัว User Interface ของเขาเนี่ยจะใช้ HTC Sense 4.1 บวก
อื
เออหุย
และ 4.0 บวกเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ
ม อ่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นตัวล่าสุด HTC อยู่แล้ว
โอ้
ฮะ
นะฮะก็จะมีความแตกต่างมีเพิ่ม widget มีลูกอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อ่ะ
ครับ
เสริมเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นความน่าใช้เนี่ย
ค่ะ
คงไม่ต้องพูดถึงมันดีมากแล้วก็
มันแน่นนะมันแน่น
ฮะ
น่าใช้มากความน่าใช้ฮะขอ
ครับ
ค่ะ
ให้คะแนนที่ 9G point ครับ
9G point เยอะมากนะคะ นั่นก็คือเป็น 9G point นะคะ
989 รวมเป็น 9G point
สุดยอดไปซื้อเลยดีกว่านะคะแต่ว่า
เออเยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลยครับ
พี่ขายตัวนี้เลย เอาปะ
ขายฮะขายตัวนี้เลยเหรอ
20,000เอาไปเลย
เอาง่ายๆเลยเหรอ
<laughs> เฮ้ยอะไรมันง่ายขนาดนั้นอ่ะของเขาเอามาให้รีวิว
เออนะคะ อุ้ยน่าใช้อ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
น่าใช้อ่ะนี่เลยเดี๋ยวถามกูรูอีกคนนึง
ครับ
นะฮะ
ถ้าแบบว่าเห็นตรงกันนี่จัดเลย
ผม ได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
เออ นะคะทีเจเขาตกว่าไงคะเครื่องนี้
โอเคครับวันนี้พอหลังจากที่ผมจับก่อนสัมผัสแรกเอาดีไซน์เลยนะฮะโอ้นอกจากพูดไปเยอะมาก
ครับ
อ่า
เลยนะฮะชอบมากครับมันเท่และหรูหรามากบอกตามตรงนะครับ
อืม อ่า
ถ้าเกิดคุณมีกำลังและมี power ที่จะซื้อได้นะครับจัดไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรอีกแล้วนะ
อืม
ครับ
อ๋อ
มันคือที่สุดแล้วจริงๆนะครับผมและนี่คือดีไซน์ที่แน่นอนเราสามารถหาดูรีวิวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนโค้งส่วนเว้าแต่ถ้าจับดูจะรู้ว่ามันมั่นคงและแข็งแรงมากๆ
ครบนะ
ครับผม
อืม
เสร็จแล้วงานนี้ปุ๊บเดี๋ยวขอเล่นหน่อยสิ
นั่นไง
เดี๋ยวจะกดเล่นเลยเขาขอเล่นหน่อยเขาขอเล่น
หาของเล่นไม่ได้นี่
ยิ่งถือยิ่งเหมือนนะ
ก่อนเลย ผู้นำไปแล้วไม่ใช่เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งสิโอ้นี่ซีเรีย
<laughs>
ผู้นำกลับมานี่ผู้นำกลับมานี่
สนะเนี่ยนี่เขาซีเรียสเลยนะเนี่ยโอ้โหเขาลุกเลยนะเนี่ยเขาลุกเลยฟังก์ชันการใช้
ผู้นำกลับมานี่
ค่ะ
งานทั้งหมดนะครับก็จะถูกให้มาตามสมควรที่ระบบให้มาตั้งแต่ตอนแรกนะครับที่เหลือก็ไปจัดการไปนะฮะก็อย่างที่รู้กันว่า
ค่ะ อ่า
Android เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะมี ตัวแอปพลิเคชันเยอะมากนะครับ
ครับ
ฟรีด้วยนะ
ก็เลือกสามารถใส่ได้เต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าตัว
ค่ะ
widget นะครับต่างๆที่ใส่เข้ามาให้นะครับก็สวยงามมากมายทีเดียวถ้าเกิดพูดถึงดีไซน์ผมว่า
ครับ
HTC ทำมันแบบนี้
อืม
มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ทุกอย่างมันก็ดูลงตัวดีแต่ผมว่ามันไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเปลี่ยนซะทุกอย่างผมว่าบางทีความลงตัวเพียงแค่นี้มันก็มากพอผมว่าน้อยๆแต่ได้มากอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ไฮโซมากดีไซน์ผมให้ไปเลย
อืม อ๋อ
9G point
9G point สุดยอ ดนะคะ
สเปคเมื่อกี้เปิดเช็คดู
ค่ะ เป็นยังไงคะ
แล้วก็ลองเล่นดู
ค่ะ
ครับ
เป็นไงเป๊ะไหมเป๊ะไหมคะ
บางอย่างเนี่ยมันก็สิ้นเปลืองหรือเปล่า ให้มาแรงทุกอย่างเลยครับคุณผู้ชมให้มาแรงทุกอย่างจนบางทีผมรู้สึกว่า
เออ
มันขอโทษที่ใช้ศัพท์อย่างนี้กันว่าไม่ได้ดูถูกกันแต่มันประมาณว่ามันเกินความจำเป็นหรือเปล่า
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
ทุกวันที่ผมใช้มันไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
อ๋อ
ฟังก์ชันในการใช้งานทุกอย่างมัน smooth หมดครับ
ครับ
อ่า
ความแรงที่น้องจ๋าพูดสเปคไปทั้งหมดนั้นมันคือที่สุดของที่สุดแล้วจริงๆเ
อื
ครับ
ม
พราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกลัวนักว่าไม่จะโอ้โหเดี๋ยวเราซื้อมาแล้วเดี๋ยวตกรุ่นบ้างเดี๋ยวอะไร
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
บ้างเนี่ย
อ่ะ
ผมว่าเลิกคิด
ค่ะ
จับไปเลย เพราะยังไงเนี่ยตัวนี้กว่ามันจะตกรุ่นด้วยความแรงเท่านี้นะ
อ่า อ่า
ครับ
ผมว่าอย่างน้อยๆต้องมี 2-3 ปีอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เจ้าตัวนี้เนี่ยสเปคเนี่ยผมให้ไปแบบว่า เป๊ะๆเลยแล้วกัน 9G point
อ่ะ
เอ
เลยแล้วกัน
9G point โอ้โห
อ
เต็มเขาเรียกมาเต็ม
ความน่าใช้นะฮะด้วยขนาดที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้
อืม
ผมเป็นโรคจิตไปแล้ว ผมว่าไม่รู้หลายคนเป็น
ค่ะ
เชื่อครับเชื่อครับ
เหมือนผมว่า
เป็นไปแล้ว เป็นนั้นยังอันนี้
นานละนานละฮะเซียนเป็นมานานแล้วฮะ
ผมไม่น่าพูดอะไรที่เข้าตัวไปมากกว่านี้นะฮะผมก็โอเค
4-5 ปีแล้วฮะ ฮะ
คือผมมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
หลังๆเนี่ยครับที่เขาให้มาในขนาดที่
ค่ะ
อ่า
ประมาณแค่เล็กๆ ประมาณสักนิดหน่อยเนี่ย ผมว่ามันไม่พอแล้วล่ะหน้าจอส่วนใหญ่ก็น่า
อืม
อ่า
จะประมาณนี้
ฝ่ามือเนาะ
ฝ่ามือ
ใช่ครับซึ่งฝ่ามือผมก็ใหญ่มากนะฮะ แต่ว่าผมว่าประมาณนี้กำลังดีเนี่ยถ้าฝ่ามืออย่างนี้โอ้โหเต็มฝ่ามือพอดีเลยนะใช่ครับ
อ่า พอดีเลยด้วยอ่ะเออ
ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้ ฟังก์ชันแล้วก็เว็บไซต์หรือว่าแม้กระทั่งการพูดคุยเลยก็ตามเนี่ยฟอนต์จะต้องมีขนาดที่ใหญ่แล้ว
ค่ะ อ่าอ่า
อืม
มองได้ชัดเจนครับ ขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะมันทำให้เรา
ค่ะ
ครับ
เล่นอะไรได้สนุกมากขึ้นนะครับ จอ wide screen เนี่ยทำให้เราสามารถดูมัลติมีเดียต่างๆ
ใช่
ได้ เพราะว่าโลกณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย
ใช่
อ่า
เขาเปลี่ยนการดูโทรทัศน์มาเป็นดูในนี้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้
ครับ
อืม
บางทีทีวีหรืออะไรที่ผมพลาด หรือแม้แต่หนัง High Def เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ดูผ่านมือถือหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
อ่า
แต่แน่นอนว่าคุณก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตระบบที่ค่อนข้างความเร็วสูงนั่นก็คือ
3G
ไม่ทัน
True Move True Move X
ไม่ทันใช่ไหม3G
True Move X
พัท กลับไปย้อนดูนาทีที่เท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้มันขายท่าแรงเดียวทีตานี้เราไม่ยอมพูดให้เรา โอเคนะครับ ต้องใช้เครือข่ายที่มีความแรงเท่านั้นถึงจะดูหนังได้ชัดนะครับแล้วก็น่าใช้ผมให้ไป
ฮะ
9G point
9G point นะ
สาม
HTC ซื้อผมไปเลย
คะ
9G point
สุดยอดนะคะ
3G plus เลยเออ
ถูกต้อง มันต้องมาแรงด้วยกันนี่
3G plus นะ นะคะ
9G point 3G plus เลย
ว่าแต่เครื่องนี้โทรฟรีแล้วใช่ไหมจะได้โทรเลย
นี่เลย ยังไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะคะนี่เลยต้องบอ
ครับผม
ลองดู
กว่านะคะก็เครื่องนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ gadget IT หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่ทำได้หลาย
อืม
ๆ อย่างใช้ง่าย
ใช่
ใช่ค่ะ
ด้วยนะคะแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ราคาก็ไม่สูงเกินไป
ใช่
คุ้มค่าซื้อไปแล้วไม่ค่อยตกรุ่นด้วย
อืม อืม
นะคะ HTC Butterfly ค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะนะคะแต่
ครับ
ใช่แล้ว
ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราเบรกสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามีอีกหนึ่ง
ได้
gadget ที่ต้องบอกว่า perfect มาก ๆ เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับพวกเราค่ะ
ได้เลยครับโอ้ Butterfly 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 Butterfly
จับไว้จับไว้จับไว้